นะครับที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ สะพานมิตรภาพนะครับ ตรงนี้แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับจุดที่สามก็จะเป็นตรงจากไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อ หรือว่าพอมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีแหล่งน้ำ
ประธานผู้ร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านนะคะก่อนอื่นก็ พื้นที่เกษตรและพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนะคะที่จังหวัดนครพนมในวันนี้ สู่อาเซียนและจีนตอนใต้แล้วก็ตะวันออกนะคะประเด็นที่สี่เราจะเน้นในเรื่องของ แบ่งโซนออกเป็นเขตเมืองเก่านะคะอนุรักษ์พื้นพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะคะแล้วก็เส้นทางจักรยานเชื่อมไปพนมแห่งนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เป็นศูนย์ขนส่งจากจังหวัดนครพนมเองเนี่ยมีพื้นที่ การเพาะปลูกค่อนข้างที่จะน้ำชลประทานให้ครอบคลุมในพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็ เน้นในเรื่องของการพัฒนาเองนะคะก็ เป็นจังหวัดชายแดนผ่านแดนถาวรที่สะพานมิตรภาพสามประมาณ หนึ่งพันยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะจากนครพนมนครพนมนะคะซึ่งจะมีสถานีสุด
พนมนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาน้ำท่วมเนี่ยจะอยู่ในลุ่มน้ำสงครามนะครับแล้วก็กันนะครับซึ่งมาจากสกลนครนะครับอันนั้นก็อำเภอท่าพนมอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะนั้นก็ตรงนี้เขตเศรษฐกิจความเสี่ยงภัยหรือความ ปริมาณน้ำฝนน้อยนะครับความอยู่ทั่วไปนะครับกระจายกันอยู่ทั่วไปนะครับทั้งจังหวัด ทีนี้
เราก็ ในในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษคือคือสีนี้นะครับ เขตเศรษฐกิจมาสำหรับพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทางด้านข้างหลังเราเนี่ยนะภูกระแตนะครับโดยใช้พัฒนา วันนั้นผมไปที่ออฟฟิศท่าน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 ไปอยู่ ครับ ขณะนี้เราอยู่ตรงจุดเบอร์สองตรงนี้นะครับนี่กิโลขณะนี้ตื้นเขินนะครับเมื่อเราขุดลอกแล้วเนี่ยยกระดับด้วย
เป็นเป็นอ่างเก็บน้ำแต่เดิม แต่มันเป็นเป็นกัดแต่ทีนี้คือคือว่ามันมันมันสูงอยู่ห้าเมตร เขาต่อขึ้นมาอีกหนึ่ง
ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งที่เราลงมาจากถนนที่จะไปสนามบินเนี่ยนะฮะ ลงมาแล้วอ่ะเดินข้ามมานั่นน่ะน้ำมันก็
เมื่อปรับปรุงเสร็จแล้วปั๊บผมก็อยากจะดูต่อไปว่า ผู้ใช้น้ำ คือใคร นะครับยังไม่ตกลงกันอย่างแท้จริง มันเวลาก็จะเนิ่นนานออกไปเพื่อที่จะให้ข้อตกลงมันได้ข้อยุติไม่ได้ แต่เบื้องต้นในขณะนี้ทราบชัดเจนว่าอ่างตรงนี้มันสร้างมาสี่สิบปีแล้ว แน่นอนต้องการปรับปรุง แล้วท่านจะดูว่าเป็นไงนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มามามาผูกมัดว่าผมต้องเอาให้ได้แต่ว่าด้วยความจำเป็น นะครับด้วยความต้องการ แล้วความยินยอมพร้อมใจกัน มันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา นะครับในอดีต
สทนชนะครับก็ให้ความเคารพเกี่ยวกับเกี่ยวกับน้ำนะครับ เล็งเห็นแล้วว่าน้ำเราเราเนี่ยขาดน้ำก็ขอบคุณท่านนะเมื่อกี้ที่พูดตรงๆ
บ่อทองที่ท่านรองนายกบอกว่ามนครพนมหมายถึงเขามีสวนสวนเกษตรตรงนั้นนะคะตรงเนินบ่อทอง
เห็นจะเห็นว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการเร่งด่วนที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่เรื่องแรกนะผมเสนอตรงนั้นก่อนเรื่องสองกรมชลประทานไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นก่อนว่า
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาและก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนเรา